กี้ทอกกี้ก็ไม่มีเออลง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 ไอ้เหี้ยไปกันมาให้หมดนี่แหละไอ้
ลงลงลง
ลงลง
สัตว์ลงเลย
กระโดดเลยกระโดดเลย
ลงลง
โดดเลยโดดเลยไอ้เหี้ย
เออ
ไอโดดตัวนี้
โดน
โดดจริงนะเนี่ยคนนี้
โดนแล้วโดนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวฟักฟักเราไปยืนนี่เดี๋ยว
เออมอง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 ขึ้นฟ้ามองขึ้นฟ้ามองขึ้นฟ้า
ไหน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 
มองขึ้นฟ้ามองขึ้นฟ้า
เนี่ยมองขึ้นฟ้ามองขึ้นฟ้ามองขึ้นฟ้ามองมองขึ้นฟ้าเออมองขึ้นฟ้าเออ
ของฟ้าใช่ไหม มองตรงตรงตรงนี้เหรอ
นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็มองขึ้นฟ้าไว้มองขึ้นฟ้าไว้แต่ตรงนั้นแหละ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 
ไหนอะ ไหน
มองไว้มองไว้มองไว้
โอ้โหหวัดดีจ้าโอ้ไอติม
ไฟฉายไอ้เหี้ย เอ้า
ไปเก็บศพไม่ขึ้นจาก
ไอ้โง่ เหี้ย เกิดเหี้ยอะไรขึ้น ไอ้โง่เอ้ย ลุงไก่อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
อ้าวทำไม ไปอยู่เฝ้ายานที่กูด้วยแล้วกันนะ อ้าว นกก็ตายแล้วเนี่ย
มาละ ยัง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  ยืนยืนมองสถานการณ์อยู่
แล้วประเด็นคือทีแรกอะเก็บศพไปฟอกไปแล้วเลยแล้วแล้วศพมันก็อยู่ที่เดิม
อ่า ขอบครับ พวกแม่ต้องบอก
<laughs>
รู้รู้สถานการณ์อยู่สถานการณ์อยู่
คนนี้โดดทีไรรู้เรื่องทุกทีเลยใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้คือกูโดดไม่ได้เลยแบบ ได้ละ
ก็ไม่ต้องเสียงก็ได้มันมีทางปกติอยู่อะ
เอ้า
แล้วกูโดดตามมึงมาแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง
โอ้โธ
มันมีทางปกติคุย
ไอเราก็ตามซะเต็มที่เลยแม่
มีทาง แล้วแล้วเมื่อไหร่จะได้พันห้า
<laughs> ชี้แล้วนะ ชี้แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่คน
ชี้ชี้ชี้ทำไมอยากกินไอติมอีกรอบ
สี่คน
กูซื้อไฟฉายมา
อ่ะ
คนเราคน
เพิ่มอีกอันหนึ่งอะ
คนเราไม่ต้องใช้เราภาษาอะเยอะเกิน
แล้ว แล้วแม่งโดดลงไปแล้ว
เร็วดีกว่า
ไหนไอติมอยู่ไหนโอ้ยไอติม ไอติมไอติม ไอติมไอติมไอติมโอ้ไอติม
ศพมึงอะแล้วตังค์มีอยู่ยี่สิบสามไอ้เหี้ย
ไอติม ไอติม
เลิกเล่นไอ้เหี้ยกลับดีกว่าแต่
เฮ้ย
ตึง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 
ไปชมเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยเบอร์
อืม อืม คิดว่าใช่หรือเปล่า
สีแดง
<laughs> คิดว่าคิดว่าใช่หรือเปล่า
อะไรอ่ะ
เออ อ๋อโอเคไม่น่าใช่โอเคไม่ไม่ใช่คุณหมีโอเค อุ้ย backroom ห้องเนี้ยไม่เอาไม่ชอบเลยเอาละ
มีของปะไม่มี
ไม่มีไปละ เสียงเดินอย่างดัง หันซ้ายไปงงเลย
อะไรวะ เดินมายังไม่เจอของสักชิ้นเลยเนี่ยเฮ้ย
ไม่เดี๋ยวเขายืนเต้นรอ ดูดูดู
เฮ้ยนี่ไง มาโด เจกดอกหนึ่ง
ข้างหน้าไม่ปลอดภัยวะ <laughs> ข้างหน้าไม่ปลอดภัย <laughs> ไม่ยืนดัก
ข้างหน้าไหน
ฮะ ไอ้
ข้างหน้าไหน
ไอ้ตรงทางที่เรากลับอ่ะ
มีตัวอะไรเหรอ
นี่ ได้ยินเสียงมันไหมล่ะ
ตัวอะไรอะผมไม่ไม่เห็น
เข้าไปดูเองไปเข้าไปดูเองไป
ไหนอะผมไม่เห็น
นั่นแหละมันยืนอยู่เลย
ไหนวะ
แมงมุมไม่เหี้ย
อ๋อมันเพิ่งมาสร้างรังอะดิสงสัยเพิ่งย้ายบ้านมาจากนครสวรรค์แน่เลยดูทรงแล้ว
ออกทางทางหนีไฟแล้ว
ใช่ใช่ใช่คุณหมีห้างนี้ไฟเลยคุณหมี อ๋อคุณหมีด้วยแล้วโอเครับทราบโอ้โหนึกว่าหายไปไหน
เชี่ยจะวิ่งจะเดินแม่งก็ไม่รอกูกูจะหันไปหามาอะไรสักหน่อยแม่งวิ่งหาจ้อยหายหมดเลยแต่ ทำเหี้ยอะไรได้กลับดีกว่าไอ้เหี้ย เชี่ยเดินแม่งแม่งไม่รอกูเลยอะกูแบบเดินนำแบบเดินไปแบบเออส่องอะไรหน่อยเออมีแมงมุมอยู่ตรงนั้นหันกลับมาคนหายเหี้ย
นะ
มึงอยากหาคอนเทนต์นักใช่ไหมได้ไอ้เหี้ย พาไปไททันแม่งเลยไอ้สัตว์
ก็ได้นะไปเที่ยวเล่น ไก่อยู่บนยานนะ
ใช่ใช่ผมยังอยู่บนดานอยู่
จะบอก
กำลังลอง test อะไรไปเรื่อยไป
อ่าหรอกจะบอกว่าลืมไปใช้
อ๋อ
ตันนะตันตรงทาง
อ่าตรงนู้นตรงนู้น อู้โอเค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 
ปิดประตูไอ้เหี้ยรีบขึ้น
ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันผมไม่เห็นทาง
นั่นแหละอันนี้ทางตันอันนี้ทางตัน
อยู่ไหนอะตามตามเสียงมาตามเสียงมาไก่ตามเสียงมา
ทางไหนอ่ะ เห็นแล้วเหรอ
โน่นอยู่บนหัวมันอยู่บนหัวเลย
เห็นแล้วอยู่ข้างล่าง
ไป
อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไก่ ไม่มีอาวุธไก่
กลับเลยก็ได้มั้ง เพราะเราไม่มีโชเวลนี่
อืม กลับเลยกลับเลย
สามร้อยเลยแค่นี้
ชิวชิว easy
สามร้อย คุ้มค่า
อืมค่า
มีทางเดียวแล้วคือต้องระเบิด ฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่ไหน
อยู่ตรง ทางเดินแยกอยู่
อยู่ไหนแล้วฟอก ฮัลโหล
ฮัลโหล
แกอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างกันเลย
อยู่ ฮะ เอาง่ายๆไอหมีมันตกไปตายแล้ว งั้นเดี๋ยวไปเข้าทางหนีไฟเด้อ
ไปไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่มีตัวเลย เอ้าสวัสดีคุณหมีเออแม่โอ้โหไม่เจอกันนาน
มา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 ไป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 
นี่คุณแม่คุณแม่คุณคุณแม่ อะไรไป นี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมข้างล่างน่ะเห็นไหมคุณแม่
อ๋อเห็นสองศพแล้วแหละไปไปเถอะจริงๆ
<laughs> เราทำแล้วเหรอ
เออจริงๆ กูเห็นสองศพแล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
คือคือแค่ได้ยินเสียงแบบเสียงหายไปคนหนึ่งคือรู้แล้วแหละว่าสองศพแล้วนะข้างล่างกันเนี่ยไปเอาของข้างหน้ากัน
แล้วคือต่อหน้าผมเลย
เริ่มเกมไม่ทันแล้วก็หายไปแล้วสองศพให้ตายสิ
เนี่ย
ตัดจบตอนนี้กันแล้วกัน
อาจารย์จบกันก็ได้ ผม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 ก็เดี๋ยวผมตัด
เออ เออ ไปไปไป
อ่า
กลับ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 เอ้ยเลิกเลิกเลิกพอ
กลับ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 